สารรับรองบุตรต่างหากไม่ใช่ใบเกิดไม่ใช่ทะเบียนบ้าน ถ้าคุณคิดว่าใครบ้างที่เข้าใจว่าการรับรองบุตรถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสมีชื่อพ่อในใบเกิดมีชื่อพ่อในทะเบียนบ้านมีหลักฐานพ่อดูแลมีหลักฐานพ่อส่งเสียพ่อก็อยู่เป็นครอบครัวอันนั้นคือการรับรองบุตรคิดใหม่ อันนั้นไม่ใช่ค่ะถ้ารับรองบุตรคุณพ่อสมมติในกอไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนางขอ มีลูกคนหนึ่งมาฟังอาจารย์หมูเนี่ยเพิ่งรู้ในกอต้องพานางขอกับลูกน่ะไปที่อำเภอเจ้าที่อำเภอก็จะถามลูกว่าจะให้ในกอเป็นพ่อไหมจะถามนางขอว่าจะให้ในกอเป็นพ่อไหม ถ้าลูกเห็นชอบให้นายกเป็นพ่อเมียเห็นชอบให้นายกเป็นพ่อนั่นแหละจะมีเอกสารรับรองบุตรต่างหากหัวกระดาษจะเขียนว่าเอกสารรับรองบุตรเข้าใจเห็นว่าเข้าใจเพราะฉะนั้นกรณีที่คุณอยู่ด้วยกันแบบไม่จดทะเบียนสมรสถ้าเป็นชายกับหญิง ลูกเกิดมาเป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมายของแม่คนเดียว ไม่ใช่ลูกที่ชอบด้วยกฎหมายของพ่อไม่มีสิทธิ์รับทรัพย์ของพ่อ แต่ถ้าจะไปต่อสู้กันในชั้นศาลได้ไหม ก็ได้สมมุติว่าถ้าต้องการที่จะรับทรัพย์ของพ่อเนี่ยลูกที่ไม่ได้รับรองบุตรเนี่ยลูกที่ไม่รับรองบุตรไปต่อสู้ได้ไหมถ้าพ่อไปเป็นอะไรขึ้นมาได้ศาลก็มีคำพิพากษาว่าเป็นพ่อโดยพฤติกรรมหรือพฤตินัย แต่ก็ต้องไปต่อสู้ในชั้นศาลถ้าเกิดญาติของพ่อเกิดเกิดโต้แย้งขึ้นมาว่าลูกอยู่ด้วยกันแบบไม่จดทะเบียนสมรสนี่ไม่แบ่งทรัพย์ให้หรอกเมียก็ไม่ถูกต้องตามกฎหมายถ้าจดแล้วหย่ากันไปล่ะคะถ้ากรณีจดแล้วหย่าลูกเป็นลูกที่ถูกต้องตามกฎหมายของพ่อแม่ตลอดชีพอาจารย์มีคำมีตัวอย่างเดี๋ยวการดอกจันไว้นะอาจารย์ยกตัวอย่างให้